กระติกน้ำร้อนเปลืองไฟมากกว่าที่คุณคิด ทุกวันนี้เรา work from home อยู่ที่บ้านนะครับ เราตื่นขึ้นมาเช้าๆจะทำงานนะครับ8โมง9โมงเราก็บางคนก็อาจจะเริ่มต้นด้วยรับประทานกาแฟก่อน ซึ่งจะรับประทานกาแฟก็ต้องต้มน้ำร้อน ซึ่งจะต้มน้ำร้อนหลายๆบ้านก็ต้มโดยใช้กระติกน้ำร้อน ซึ่งกระติกน้ำร้อนกระติกหนึ่งเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามีขนาดตั้งแต่ 700-800 วัตต์จนถึง 1,500 วัตต์ บางเครื่องก็ขึ้นไปจนถึง 2,000 วัตต์ก็มีแล้วแต่ปริมาตรของกระติกน้ำร้อน แล้วกระติกน้ำร้อนมันกินไฟสิ้นเปลืองไฟยังไงจนน่าตกใจ เราควรจะเลือกซื้อกระติกน้ำร้อนตั้งแต่ต้นให้เหมาะสมกับปริมาณน้ำที่เราต้องการใช้หรือปริมาณคนที่ต้องการใช้น้ำร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราซื้อกระติกน้ำร้อนมาขนาดใหญ่ สมมุติซื้อมา2 ลิตรนะครับ แต่มีคนรับประทานกาแฟสัก2คน กาแฟ1แก้วก็อาจจะปริมาตรประมาณสัก150 ซีซีจนถึง200 250 ซีซีก็รวมๆแล้ว2คนก็อาจจะรับประทานน้ำร้อนแค่ครึ่งลิตร แต่เราต้มน้ำร้อนจนถึง2ลิตร ซึ่งกระติกน้ำร้อนเนี่ยกว่ามันจะทำให้น้ำ2ลิตรเนี่ยเดือดเนี่ยมันกินไฟมาก กระติกน้ำร้อนพอเราใส่น้ำเข้ากระติกแล้วเนี่ยนะครับกระติกน้ำร้อนเนี่ยตัวฮีเตอร์หรือตัวทำความร้อนเนี่ยก็จะต้มน้ำให้เดือดนะครับพอต้มน้ำให้เดือดจนถึงอุณหภูมิที่เครื่องตั้งไว้แล้วเนี่ยนะครับตัวฮีเตอร์ก็จะเริ่มตัดไฟแล้วจะไม่ป้อนไฟเข้ากระติกน้ำร้อน ตอนนี้เนี่ยน้ำร้อนก็จะอยู่ในโหมดที่อยู่ในโหมดอุ่นน้ำร้อนแล้วพอน้ำร้อนเสร็จเราเอาน้ำร้อนไปชงกาแฟเสร็จแล้วตอนเช้า ซึ่งทั้งวันบางทีตอนบ่ายตอนอะไรเราอาจจะไม่ได้รับประทานกาแฟแล้วแต่ถ้าเราไม่ดึงปลั๊กคือกระติกน้ำร้อนนี้ออกมานะครับ กระติกน้ำร้อนก็จะทำการต้มน้ำร้อนให้เดือดจนถึงค่าที่ตั้งไว้แล้วก็อุ่นลงมาถึงค่าที่ตั้งไว้ทำให้ร้อนแล้วก็อุ่นทำให้ร้อนแล้วก็อุ่นเนี่ย วัฏจักรการทำความร้อนเนี่ยทำให้สิ้นเปลืองไฟฟ้าโดยเปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นตอนที่เราใช้กระติกน้ำร้อนถ้าเราใช้น้ำจากกระติกน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับเราควรจะดึงปลั๊กออกจากกระติกน้ำร้อนให้เรียบร้อยอย่าให้กระติกน้ำร้อนเนี่ยทำความร้อนเป็นรอบเป็นวัฏจักรต่อไป ซึ่งจะสิ้นเปลืองพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้ดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่เพจ Facebook ZERO Energy